มรดกชิ้นสำคัญที่สืบทอดมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงมีพระราชปณิธาน สืบสาน รักษา และต่อยอด โครงการในพระราชประสงค์ของพระราชบิดา จากสายพระเนตรอันกว้างไกล และน้ำพระราชหฤทัย เพื่อความผาสุกของปวงชนชาวไทยและชาวโลก ฝิ่น ความยากจน และป่าบนพื้นที่สูงถูกทำลาย คือปัญหาสำคัญต่อความมั่นคงของประเทศ พุทธศักราช 2512 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระราชทาน โครงการหลวง เพื่อช่วยราษฎรบนพื้นที่สูง ให้มีอาชีพสุจริต มีคุณภาพชีวิตที่ดี อยู่เป็นหลักแหล่ง ซึ่งส่งผลให้เกิดความมั่นคงแก่ประเทศในระยะยาว ภูมิปัญญาการพัฒนาพื้นที่สูง จึงหลั่งไหลดุจสายธารขององค์ความรู้ สู่ผืนดินทางภาคเหนือ เปลี่ยนสภาพพื้นที่ฝิ่นเป็นพืชเมืองหนาว พลิกฟื้นจากไร่เลื่อนลอย สู่ป่าต้นน้ำที่อุดมสมบูรณ์ จากความยากจนกลับกลายเป็นความอยู่ดีกินดี รัฐบาลสหรัฐอเมริกาได้ถอดชื่อประเทศไทยออกจากรายชื่อผู้ผลิตยาเสพติดที่สำคัญ ในปีพุทธศักราช 2547 พุทธศักราช 2548 รัฐบาลได้จัดตั้งสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง เพื่อนำรูปแบบของโครงการหลวง ขยายผลไปพัฒนาพื้นที่สูงอื่นให้เกิดประโยชน์กว้างขวางยิ่งขึ้น ภายใต้ชื่อ โครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวง ในการขับเคลื่อนการพัฒนาของโครงการหลวง ได้เน้นการดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหลักการทรงงาน 3 ประการ คือ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา แนวปฏิบัติของการพัฒนาทางเลือกแบบโครงการหลวงยังประกอบด้วย การบูรณาการความร่วมมือทุกระดับ การกำหนดขอบเขตการใช้พื้นที่อย่างถูกต้อง การวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่อย่างต่อเนื่อง การส่งเสริมอาชีพ และการจัดการด้านการตลาดที่ครบวงจร การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การศึกษาและสาธารณสุข การอนุรักษ์ ฟื้นฟูดิน น้ำ ป่า รูปแบบการพัฒนาทางเลือกแบบองค์รวมนี้ ยังสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาสู่ความยั่งยืนของสหประชาชาติ องค์กรนานาชาติจึงต่างยอมรับว่า รูปแบบการพัฒนาแบบโครงการหลวง เป็นแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหาพื้นที่สูง ดังรางวัลต่างๆ ที่ได้รับ ต้นกล้าที่ถูกบ่มเพาะ ภูมิปัญญาที่ถูกสั่งสม ยังคงเติบโต แผ่กิ่งก้าน น้ำพระราชหฤทัยแห่งพระมหากษัตริย์ไทย ยังคงรินไหลอย่างไม่ขาดสาย ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ จึงถือกำเนิดขึ้นเป็นโครงการหลวงลำดับที่ 39 และนับเป็นโครงการหลวงแห่งแรกในรัชกาลปัจจุบัน
ဒီးဟံၣ်သူၣ်ဝဲဒီးန့ၢ်စ့ န့ၢ်အဘျုးအဖှိၣ်လၢ โครงการหลวง ကစီၤပၤအတၢ်မၤ အဟ့ၣ်လီၤပှၤကညီ ဒ်သိးပှၤကညီဒီး ဒ်သိးလၢအတၢ်ဘူၣ်ဒိၣ်လံ ဟ့ၣ်လီၤပှၤကညီ
องค์ความรู้ที่ได้รับพระราชทานเพื่อความผาสุกของปวงประชา ไม่เพียงส่งประโยชน์แก่ชาวเขา แต่วันนี้ยังเปรียบได้ดังคลังสมอง สายธารแห่งภูมิปัญญา สู่การพัฒนาพื้นที่สูงที่ยั่งยืน แก่ชาวเราและชาวโลกสืบไป